คอร์สครูต้นแบบโยคะฟลายไทย 2024 มีดีที่สอนคนให้เป็นครูไม่พอ ยังสอนคนให้ สวัสดีค่ะ ครูแอนนี่ Fit2FlyStudio ค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะมาเล่าให้ฟังอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจในปี 2024 นะคะ วันนี้นะคะ แม่บ้านพ่อบ้านหลายคน แม้กระทั่งเด็กวัยรุ่นนะคะ สนใจในอาชีพครูโยคะฟลายไทย หรือว่าครู Wellness ครูต้นแบบนะคะ Fit2FlyStudio ค่ะ งานนี้นะคะเป็นงานที่ท้าทายแล้วก็ challenge มาก ๆ เลยสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ เพราะว่าอาชีพที่คนสนใจมาก ๆ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเทรนด์สุขภาพใช่ไหมคะ แต่ว่าคงคิดไม่ถึงกันใช่ไหมคะว่าทำไม Fit2FlyStudio ถึงได้รับความนิยมกับคอร์สครูโยคะฟลายไทยนะคะ เพราะว่าเราสอนคนตั้งแต่0ชั่วโมงนะคะ คนที่ไม่มีพื้นฐานการออกกำลังกายเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งผู้สูงวัยอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ หรือแม้กระทั่งเด็กเล็ก 11 ขวบนะคะ ก็ยังมาเป็นทีมครูต้นแบบกับพวกเราค่ะ คอร์สครูต้นแบบโยคะฟลายไทย 2024 มีดีที่สอนคนให้เป็นครูไม่พอ ยังสอนคนให้ประกอบอาชีพ มีธุรกิจส่วนตัว พร้อมทั้งเรายังรับแฟรนไชส์ซี่นะคะ ทุกท่านสามารถมาสอบถามได้นะคะที่ Fit2FlyStudio ค่ะ กับทีมครูแอนนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ